อ้าว ค่ำแล้ว ได้เวลาเข้าเล้าแล้ว มา ตามมา ตามพ่อมาลูก ตามพ่อมา ตามพ่อมา เข้ามา เข้ามา เข้ามาเร็ว เร็ว เร็ว เนี่ยมันเชื่องจริงๆ อะ แค่ก็เดินมามันหมอบเลยอะ ไป เข้ามา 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 เร็ว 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 พ่อจะมาเก็บไข่แล้วนะ อ้าว วันนี้ได้กี่แก่น เอ้ย ได้กี่ลูก แหม ภาษาเหนือมาเชียว สอง สี่ หก หลังนี้ได้หก หลังนี้ได้หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูกแล้วนะครับ โอ้ย หลังนี้ก็เก็บจากเลย โอ้ย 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 เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 เอ้า ไก่มีแค่ 12 ตัวออก 14 ลูกได้ไงอะ งง หรือต้องมีหนึ่งแม่หรือสองแม่ออกเบิ้ล โอ้ย ออกเบิ้ลแน่นอนนะครับ โอ้ย เล้าไก่กับเตี้ยเนาะ คนเก็บก็สูง เข้ามาลูก เข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ฟังรู้เรื่องไหม กุ๊ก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 เนี่ย เหรอ เข้ามา เออ